การจัดการทรัพยากรน้ำตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หลักสำคัญว่า ต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ คณะรัฐมนตรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการน้ำและความเดือดร้อนของประชาชน โดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เห็นชอบให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบ ดำเนินการโดยกองทัพบก จำนวน เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โครงการ ในพื้นที่ เจ็ดสิบห้า จังหวัด ยกเว้นกรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรสาครโดยใช้กำลังพลและเครื่องมือช่างของกองทัพบกเข้าดำเนินการ โครงการการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบนี้ มีความมุ่งหมายเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำตามนโยบายของรัฐบาล อันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในฤดูฝน การเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค การเกษตร และการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานตามโครงการในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งนั้น รับผิดชอบในพื้นที่ภาคกลาง จำนวน ยี่สิบสี่ จังหวัด รวม สองร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการ ดำเนินการโดยหน่วยทหารช่างของกองทัพภาคที่หนึ่ง จำนวน ห้ากองพัน เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ จะทำให้สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้น ห้าล้านห้าแสนแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร ประชาชนได้รับประโยชน์จำนวน แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน พื้นที่ทำการเกษตรจำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหนึ่ง ไร่ ส่งผลให้มีการระบายน้ำรวดเร็วขึ้น เพื่อเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วม ในขณะเดียวกันจะเป็นการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้อีกด้วย สำหรับโครงการการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบที่ดำเนินการโดยกองพลพัฒนาที่หนึ่ง มีหน่วยรับผิดชอบจำนวนสองหน่วย ประกอบด้วยกองพันทหารช่างที่หนึ่งร้อยสิบสอง กรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ รับผิดชอบ ห้าสิบเจ็ด โครงการ ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดตราด กองพันทหารช่างที่ ห้าสิบสอง กรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ รับผิดชอบ ห้าสิบสาม โครงการ ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดสมุทรสงคราม นอกจากที่กล่าวมาแล้วนั้น สิ่งที่สำคัญของโครงการการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบ คือการนำนโยบายประชารัฐของรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติในพื้นที่อย่างแท้จริง โดยการร่วมกันสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ ซึ่งจะนำไปสู่การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน เช่นการกำจัดวัชพืชในคลอง การปลูกหญ้าแฝก และปลูกต้นไม้บริเวณรอบโครงการ ซึ่งจะช่วยป้องกันแนวคันคลอง ไม่ให้เกิดการกัดเซาะ อีกทั้งเมื่อต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้เติบโตขึ้น ก็จะสร้างความร่มรื่นให้กับแหล่งน้ำแห่งนี้อีกด้วย การปล่อยพันธุ์ปลาให้เป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชน และหลังจากโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบได้เสร็จสิ้นลง ประชาชน ชุมชน โรงเรียน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ต้องช่วยกันดูแล รักษาคูคลองแห่งนี้ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป กำลังพลทุกนายของกองพันทหารช่างที่ ห้าสิบสอง กรมทหารช่างที่ หนึ่ง รักษาพระองค์ ได้ยึดถือการปฏิบัติตามนโยบาย และข้อห่วงใยของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ให้เกิดความโปร่งใส ได้มาตรฐานงานช่าง สร้างความเชื่อมั่น และศรัทธาของประชาชนที่มีต่อกองทัพบก โดยมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มขีดความสามารถ รวมทั้งยังได้ร่วมแรงร่วมใจและเสียสละในการปฏิบัติงาน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ให้ประชาชนได้กินดีอยู่ดี ให้ทหารเป็นที่พึ่งที่ศรัทธาและเป็นที่รักของประชาชน ก็เพื่อให้สมดั่งปณิธานของหน่วยที่ว่า สร้างสรรค์งานพัฒนาเพื่อประชาและกองทัพ